พระคาถาเสกไม้เรียวหรือต้นข่าไว้เฆี่ยนตีผีขับผีของหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า อาราธนาหลวงปู่ศุขกำหนดจิตไปที่ไม้เรียวหรือก้านไม้เรียวต้นมะขามหรือต้นข่า แล้วบริกรรมพระคาถา จัตตาโลพุทธาสัตตาวุธัง จัตตาโลธัมมาสัตตาวุธัง จัตตาโลสังฆาสัตตาวุธัง พุทโธพุทเธพุทธพุทธังธัมโมธัมเมธัมมะธัมมัง สังโฆสังเฆสังฆะสังฆัง ให้บริกรรมเสกไม้เรียวให้ได้ร้อยแปดคาบหรือมากกว่านั้นก็ได้เวลาจะขับก็อาราธนาหลวงปู่ศุข เวลาอธิษฐานอาราธนาอภิญญาฤทธิ์ของปู่มาช่วย เวลาจะตีวิญญาณหรือภูตผีปีศาจที่เข้ามาสิงคน ให้ใช้ไม้ที่เสกนี้จี้ไปตามร่างกาย มันจะเจ็บร้อน ปวดแสบเจ็บร้อนอยู่ไม่ได้ หรือเวลาจะตีก็ให้ใช้ไม้เรียวลงตีไปที่พื้นโดยกำหนดจิต เรียกชื่อคนไข้ที่ถูกผีเข้าหรือถูกของ หรือวิญญาณร้ายเข้าสิงดังนี้ นามะนังสังมะโตยุตตโถยุตตถะแห่งนามะชื่อ วิญญาณที่จับอยู่ที่คนไข้ จงมาเอหิจงมาแล้วผูกมัดด้วยพระคาถานี้นะผูกโมมัดพุทธรัตถาลึงยักกึงคะเล แล้วภาวนาใช้ไม้เขียนเป็นวงกลมว่าไปเรื่อยๆพร้อมกับอธิษฐานให้ดวงจิตวิญญาณอยู่ในวงกลมที่เราเขียน แล้วเวลาจะตีให้ใช้ไม้ตีที่วงกลม เวลาตีก็ว่าจะฉะคนไข้ที่ถูกวิญญาณเข้าสิงหรือถูกของจะออกทันที